ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเราจะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของศิลปินดูโอนะครับถ้าเกิดพูดถึงศิลปินดูโอในฝั่งของผู้หญิงเนี่ย ชื่อแรกๆที่ผมจะนึกถึงนั่นก็คือ Triumph Kingdom แน่นอนนะครับคู่นี้เขาก็ดังมาก แต่ว่าในยุคเดียวกันนั้นก็มีอีกหลายวงนะครับที่สร้างสีสันให้กับวงการเพลงเราอย่างมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนาตาลีแจสกี้นะฮะช่วงนั้นเนี่ยโดโจซิตี้นี่ก็แบบว่ารุ่งเรืองเหลือเกิน วันนี้รายการ True Insider นะครับขอถือโอกาสรวบรวมนะครับวงดูโอที่เป็นเหมือนกับขวัญใจวัยทีนในยุคนั้นมาฝากคุณผู้ชมครับไปย้อนเวลาพร้อมๆกันกับสกู๊ปนี้เลยครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นอดีตนักร้องสาววัยใสแจสกี้จาริยาเอชเวิร์ดออกสื่ออีกครั้งหลังเมื่อหลายปีก่อนเธอได้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนๆทุกคนด้วยการลุกขึ้นมาสลัดผ้าไทยวิวฉีกภาพเด็กน้อยสดใสวัยหวานซักกระเจิดกระเจิงจากนั้นเธอก็เงียบหายจากวงการบันเทิงไปนานอีกหลายปีแต่แล้วจู่ๆก็มีข่าวเมาส์ออกมาว่าเธอเป็นเด็กใจแตกใช้ชีวิตเหลวแหลกที่ต่างประเทศจนเจ้าตัวต้องชี้แจงโต้ข่าวผ่านรายการบันเทิงรายการหนึ่งทำให้เรามีโอกาสได้พบเจอหน้าค่าตาเธออีกครั้งนั่นเองค่ะเด็กๆสมัยนี้อาจจะงงว่าสาวสวยแจสกี้นี้เป็นใครกันดูไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อสมัย 16 ปีก่อนชื่อของเธอนี้แทบจะเป็นขวัญใจของแฟนคลับสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะเมื่อปี 2542 แจสกี้เป็นศิลปินดูโอชื่อดังคู่กับเพื่อนซีนาตาลีเดวิสในนามวงนาตาลีแจสกี้ซึ่งตอนนั้นทั้งคู่มีอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้นเองค่ะแค่เปิดตัวเพลงแรกสตรอเบอรี่ทั้งคู่ก็โด่งดังเป็นอย่างมาก แต่ทว่าหลังจากออกอัลบั้มชุดที่ 2 ไปได้ไม่นานสาวน้อยแจสกี้ก็ตัดสินใจบินไปเรียนต่อต่างประเทศส่วนทางด้านเพื่อนซีอย่างสาวนาตาลีก็หันมาทำงานด้านการแสดงละครโทรทัศน์แทนมีผลงานออกมาให้เราได้ชมกันอย่างสม่ำเสมอส่วนสาวแจสกี้หลังจากเรียนจบก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่านั้นเองค่ะเห็นอดีตศิลปินสาวดูโอชื่อดังแบบนี้ก็ทำให้เรานึกย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ10 กว่าปีก่อนที่ศิลปินดูโอถือว่าได้รับความนิยมจากคนฝั่งไม่แพ้ศิลปินเดี่ยวหรือเกิร์ลกรุ๊ปเหมือนกันค่ะส่วนจะมีศิลปินคนไหนบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาประเดิมเริ่มต้นกันที่ค่ายเพลงในบ้านเราอย่าง Dojo City ที่ทำเพลงออกมาเจาะตลาดกลุ่มวัยรุ่นเด็กน้อย และจะเน้นไปที่เพลงป๊อปทันสมัยทำนองเพลงฟังง่าย น่ารักสดใสสมวัย ศิลปินเบอร์แรกของค่ายนี้ก็คือคู่ดูโอวัยรุ่นวงนิสที่มาพร้อมกับลุคสบายๆ น่ารักมุ้งมิ้ง พวกเธอมีซิงเกิลฮอตฮิตติดหูก็คือเพลง Kiss
Wow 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 kiss ฝากให้เสียงเพลงแทนใจฉัน kiss
คู่หูดูโออีกหนึ่งวงจากค่ายนี้บอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับวง Triumph Kingdom ที่โด่งดังแบบสุดๆ กับลุคการแต่งตัวที่ดูสดใส แต่แฝงด้วยความเซ็กซี่เล็กๆ เรียกว่าทั้งสองสาวโบจอย กลายเป็นไอคอนต้นแบบสายเดี่ยวเอวลอยขาสั้นของเด็กวัยรุ่นไทยในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ แถมพวกเธอยังมีเพลงฮิตมากมาย ทั้งอย่าเข้าใจฉันผิด
อย่าเข้าใจฉันผิดโปรดอย่าเข้าใจฉันผิด ฉันคิดอะไรอะไรไม่ต่างจากใจเธอเหมือนกัน
ผ้าเช็ดหน้า
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก
อยู่นานๆอีกนิด
อยู่กันอีกนิดนะอยู่นานๆอีกนิดนะอยู่กับฉันอีกนิดแล้วเราไม่คุยกันใหม่
อ้วน
อ้วนทำไมเธอจะไม่หล่อ ขอแค่เธอยังน่ารักพร้อมยังไงก็ไม่รัก
และเพลงถอด
นะนะถอดหัวใจออกมาดูและเปิดให้ฉันได้รู้
จนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่าเพลงของพวกเธอก็ยังคงฮอตฮิตในใจของแฟนเพลงไม่เสื่อมคลายเลยค่ะ
สิ่งที่เธอปิดไว้ ถอดมันออกสักที
แต่ถ้าเป็นฝั่งของศิลปินต่างประเทศที่เป็นดูโอสาวน้อยสุดน่ารัก เราก็คงต้องยกตำแหน่งชนะเลิศให้กับวง M2M คู่ดูโอสาวมากความสามารถจากนอร์เวย์ พวกเธอเปิดตัวด้วยซิงเกิลฮิต Don't Say You Love Me ที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์การ์ตูนอย่างโปเกมอนด้วยค่ะ ก็ยิ่งทำให้พวกเธอเริ่มเป็นที่จับตามองของแฟนเพลงเป็นพิเศษ จนกระทั่งทั้งสองสาวได้ออกอัลบั้มเต็มครั้งแรกในชื่อ Shades of Purple และมีเพลงฮิตติดชาร์ตเพียบทั้ง The Day You Went Away
Hey, so much I need to say. Been lonely since the day you went away.
และเพลงที่ฮอตสุดๆอย่าง Pretty Boy
Oh my pretty, pretty boy, I love you like I.
แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าหลังจากที่อัลบั้มชุดที่ 2 The Big Room ไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับอัลบั้มแรก ทางต้นสังกัดจึงได้ให้ยุบวง M2M และให้พวกเธอหันไปเป็นศิลปินเดี่ยวแทนค่ะ
Tell me you love me too.
และอีกวงหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ Tattoo วงดูโอสาวจากประเทศรัสเซียที่ออกมาเขย่าวงการเพลงโลกให้ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก กับซิงเกิล All the Things She Said ด้วยภาพลักษณ์ที่พวกเธอนำเสนอนั้นออกมาในแนวเลสเบี้ยน ก็ยิ่งทำให้เพลงของเธอได้รับความสนใจและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ แต่ในความเป็นจริงนั้นพวกเธอไม่ได้มีรสนิยมรักร่วมเพศแต่อย่างใด ภาพลักษณ์ที่แสดงออกไปนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่ทางต้นสังกัดปั้นแต่งขึ้นมา และตอนนี้พวกเธอต่างก็แต่งงาน และมีลูกน้อยเป็นพยานรักเรียบร้อยแล้วค่ะ
Yes, I lost my mind.
ดูสกู๊ปนี้แล้วให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตอนที่เราไปรื้อรูปเก่าๆออกมาจากกล่อง ซึ่งเก็บไว้แบบลืมนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่เหมือนกับกระปรี้กระเปร่า แล้วก็รู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งของวงดูโอที่วันนี้รายการ True Insider ได้นำเสนอนะครับ วันหน้าน่าจะมีตอนต่อครับ แต่ว่าวันนี้ด้วยเวลา คงจะต้องขอกล่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชม เดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ ประเด็นไหนร้อนเราเจาะลึกข่าวไหนดังเราตามติด แล้วก็เรื่องไหนโดน เราจะขยายเพื่อคุณผู้ชมที่รัก รับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟัง ผมเลียวพุทธลาไปก่อน สวัสดีครับ